Lida Tarot สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็ก็จะมาทำ Pick a Card นะคะ ในหัวข้อ คนที่จะเข้ามาเป็นคู่ชีวิต ดูแลกันไปจนแก่เฒ่าคือใครนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มนะคะว่าคนคนนั้นมีโอกาสเป็นไปได้ว่าจะเป็นใคร เป็นคนใหม่หรือคนเก่าๆ หรือมีลักษณะประมาณไหนนะคะ เราจะมาดูกันคร่าวๆนะคะ ก็ก็มีทั้งหมดสามกองให้เลือกด้วยกันนะ กองแรกจะเป็นกระเช้าสีม่วง เอ่อ โทษค่ะ กระเช้าสีฟ้านะ กองต่อมากระเช้าสีชมพูค่ะ และกองสุดท้ายเป็นกระเช้าสีม่วงนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สามนะคะ ก็ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะคะ ช่วยกด subscribe นะคะ เป็นค่าครู เป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วย กดไลค์ กดแชร์ พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ดีๆนะคะ ที่ให้กำลังใจกันนะ อยู่เป็นเพื่อนกันไปนานๆนะ ก็เดี๋ยวถ้าเลือกกันได้แล้วเราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผู้ที่เลือก อ่า กระเช้านะคะ สีฟ้านะคะ กองที่หนึ่งนะคะ ว่าใครที่จะเข้ามาเป็นคู่ชีวิตที่ดูแลกันไปจนแก่เฒ่านะคะ เรามาดูแนวโน้มกันเนอะ ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ แนวโน้มความสัมพันธ์เจอหรือยัง หรือว่ายังไม่เจออะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะ อาจจะมีตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ก็ไม่ได้เป็นการดูดวงส่วนตัว เพราะฉะนั้นถ้ากองนี้ไม่ตรงคุณก็ไปเลือกกองอื่นได้นะคะ ก็ขอพลังงานไพ่สี่ใบค่ะ เราจะดูแค่ อ่า ปรับลักษณะประมาณดูคร่าวๆ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์เท่านั้นนะคะ ใบแรกนะคะ Seven of Swords ค่ะ ใบต่อมา Page of Swords <coughs> The Moon นะคะ และ Nine of Cups ค่ะ ไพ่ใต้สำรับเป็น Wheel of Fortune คนคนนี้น่าจะเป็นคนเก่าๆ คนคนนี้น่าจะเป็นคนเก่าๆ หรือคนเก่าในที่นี้ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนที่เพิ่งผ่านมานะคะ <coughs> คนเก่าในที่นี้อาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักกันมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในยุคไหนสมัยไหน ไม่ว่าจะเป็นช่วงระยะเวลาสมัยเรียน หรือสมัยเด็ก หรือสมัยวัยทำงาน หรืออาจจะเป็นคู่ค้าคู่ partner ขอโทษด้วยนะคะ เสียงก็แหบ ไม่ว่าจะเป็นคู่คู่ค้าคู่ partner คู่ผู้ร่วมหุ้นธุรกิจได้หมดนะคะ แต่ถ้าให้ก๊อฟ นะคะ ระบุ ชัดเจนเลยเนี่ย เราจะระบุชัดเจนไม่ได้ แต่ก๊อฟบอกได้ว่าคนคนนี้ มีพลังงานของความเป็นเด็กค่อนข้างสูง คุณกับเขาจะมีอายุที่แตกต่างกันนะคะ นะคะ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่เป็น Page of of Swords หรืออาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ที่เป็น Page of Swords และใครคนนึงใครคนใดคนหนึ่งเป็น Knight of Cups นะคะ ซึ่งคนหนึ่งเนี่ยเป็นเด็กซึ่งอาจจะอยู่ในวัยที่แบบบางคนอาจจะเป็นอยู่ในวัยเรียนอยู่เลยนะคะ หรือบางคน อาจจะยังไม่ได้แบบมีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินฐานะความมั่นคงนะคะ ใครคนใดคนหนึ่งนะ ส่วนอีกคนหนึ่งอ่ะเป็นวัยทำงานแล้วนะคะ Knight of Cups เนี่ย คนคนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอาจจะทำงานเกี่ยวกับในด้านของพวก ศิลปะความสวยความงาม การออกแบบครีเอทีฟอะไรที่เป็นงานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์นิดนึงอะค่ะนะคะ ที่เป็น Knight ถือถ้วยเนี่ยค่ะนะ อาจจะเป็นคนมีพลังงานของคนธาตุน้ำกับคนธาตุลม นะคะ ตุลกุมมิถุนได้ แล้วก็มีนกรกฎพิจิกได้ หรือไม่ก็เป็นลัคนาราศีมีนได้นะคะ คุณลองไปดูพลังงานดูว่า คนที่คุณเคยรู้จักอะคนที่เคย มีการปิดบังโกหกซ่อนเร้นคุณ ชอบแบบ โกหกคุณ บอกไม่หมด พูดไม่หมดนะคะ ที่แบบให้สถานะคุณไม่ค่อยจะชัดเจนสักเท่าไหร่อะค่ะ คนคนนั้นล่ะค่ะนะคะ อันนี้คือเราดูเพื่อเป็น guideline เท่านั้นนะคะ แต่คุณจะให้คนคนนี้เป็นคู่ชีวิตคุณดูแลกันไปจนแก่เฒ่าหรือเปล่า มันขึ้นอยู่กับ free will ของตัวคุณเองเลยนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ Wheel of Fortune มาเป็นไพ่ใต้สำรับ แน่นอนนะคะ มันเป็นการหมุนเวียนเปลี่ยนโชคชะตากงล้อแห่งโชคชะตาจะหมุนเวียนเปลี่ยนให้คุณทั้งคู่ได้มาเจอกันอีก นะคะ คุณอาจจะเคยเจอกับเขาแล้ว แล้วก็ตัดจบกันไปแล้ว คุณอาจจะไม่เคยได้สถานะที่ชัดเจนกับเขาที่ผ่านมานะคะ หรือคนคนนี้ในช่วงอดีตที่ผ่านมา เขายังไม่มีวุฒิภาวะมากพอที่จะมาเป็นครอบครัวกับคุณ หรือจะมามอบความรักที่มีความมั่นคงให้กับคุณ คุณกับเขาเลยอาจจะมีการตัดจบกันไป หรืออาจจะมีการแยกย้ายกันไปพัฒนาตัวเอง ไปพัฒนาศักยภาพของตัวเองนะคะ แล้วในวันหนึ่งเมื่อถึงเวลากงล้อแห่งโชคชะตาก็อาจจะหมุนเวียนเปลี่ยนผันให้คุณกับเขาได้มาเจอมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง นะคะ แล้วการกลับมาครั้งนี้ของเขา เขาอาจจะมาเป็น Knight of Cups ให้กับคุณก็ได้ ถ้าจากที่ผ่านมาเนี่ย The Moon มาขยายเจ็ดดาบนะคะ แน่นอนค่ะ คุณกับเขาคนนี้น่าจะเป็นคนที่เคยสานสัมพันธ์กันมา เคยรู้จักกันมาแล้ว นะคะ อาจจะมีอายุที่น้อยกว่าคุณ หรือคุณกับเขามีอายุที่ต่างกันค่อนข้างมากนิดนึงอะค่ะ อีกคนหนึ่งค่อนข้างเป็นวัยทำงาน อีกคนหนึ่งค่อนข้างอยู่ในวัยเด็กวัยแบบอาจบางคนอาจจะเรียนอยู่เลยนะ หรือกำลังจะเรียนจบก็ได้ ยังไม่มีความมั่นคงเท่าไหร่ อาจจะเป็นแนวเด็กดื้อนิดนึง ดื้อรั้นนิดนึง เอาแต่ใจนิดนึง นะคะ อีกคนก็ออกจะแนวเป็นวัยทำงาน เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ เป็นคนที่มีความคิดแบบครีเอทีฟนะคะ อาจจะเป็น ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะ ไปสลับพลังงานกันได้เลยนะคะ บางคนก็อาจจะทำอะไรที่มันเกี่ยวกับความสวยความงามก็ได้ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ผู้ชายก็อาจจะเป็นนักออกแบบนะ เป็นสถาปนิก นะคะ หรือว่าเป็นพวก ชอบเกี่ยวกับงานครีเอทอะค่ะ เกี่ยวกับงานความสวยความงามความคิดสร้างสรรค์ใช้ไอเดีย นะคะ ประมาณนี้ ซึ่งคนคนนี้ กงล้อแห่งโชคชะตานะคะ จะหมุนเวียนเปลี่ยนให้เปลี่ยนผันให้เขากับคุณอะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากที่คุณไม่ได้สถานะที่ชัดเจนหรือความรักมันต้องชะงักลงไปเพราะคนคนนี้มีการโกหกปิดบังซ่อนเร้นคุณ เขาจะกลับมาเป็นคนรักของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับคุณนะ มันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ก๊อฟก็อ่านตามพลังงานหน้าไพ่เลย เดี๋ยวเรามาดูไพ่นางฟ้ากันนะคะ ว่านางฟ้าอยากบอกอะไร ขอไพ่นางฟ้าสี่ใบค่ะ ใบแรกนะคะ Healing Family Issue นะคะ ใบต่อมา Retreat ค่ะ ใบต่อมา Give Your Relationship a Chance และ Stay Optimistic About Your Love Life คนคนนี้นะคะ ก็ว่าที่ผ่านมาคุณกับเขาอ่ะอาจจะไม่มีสถานะที่ชัดเจนกัน แล้วการกลับมาของเขาครั้งนี้นะคะ มันจะเป็น มันจะเป็นถึงในขั้นที่ว่าเขาอาจจะ มาพูดคุยวางแผนอนาคตกับคุณได้เลยนะคะ เพราะว่ามีไพ่ Retreat เป็นไพ่ของการแต่งงานใบหนึ่งเช่นกันนะคะ เป็นการขอมั่นหมายก็ได้ เป็นการขอแต่งงาน เป็นการ เป็นการคุยกันถึงเรื่องอนาคตวางแผนแต่งงาน ถึงขั้นแบบลงหลักปักฐานเป็นคู่ครองกันได้เลยนะคะ คุณกับเขาที่ผ่านมาอาจจะไม่ชัดเจน แต่เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เมื่อถึง perfect time นะคะ คนคนนี้จะกลับมาเป็นเหมือนกับคนใหม่ให้กับคุณนะคะ จากที่เขากลาย เอ่อ จากที่เขาดูเป็นเด็ก ดูไม่มีความมั่นคง เมื่อถึงเวลาโชคชะตาจะหมุนเวียนเปลี่ยนผันนำพาคนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง และสถานะของคุณ relationship ของคุณ ที่คุณไม่เคยได้สถานะจากคนคนนี้ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนสถานะ อาจจะตอนแรกอาจจะดูเป็นคนที่แบบ คน คนรัก แต่ก็ยังไม่มีสถานะชัดเจนนะคะ มากกว่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่เพื่อน แต่ก็คือคนรัก ไม่ใช่คนรัก แต่ก็ไม่ใช่เพื่อนอะไรประมาณนี้ เป็นคนที่รู้สึกดีต่อกันที่ผ่านมานะ คนคนนี้การกลับมาเขาในครั้งนี้นะคะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาจะนำพาคนคนนี้กลับมา เป็นคนที่ดูแลคุณไปจนแก่จนเฒ่านะคะ เป็นคนที่แบบ จะกลับมาเป็นคู่ชีวิตของคุณนะ แต่อันนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ มันเป็นแค่ไกด์ไลน์ เป็นแค่แนวทางเนาะ เราก็มาดูกันแบบ เราอย่า เราอย่าจริงจัง อย่าอิน อย่าเชื่อในสิ่งที่แบบไพ่ทำนาย หรือว่าอย่าเชื่อในสิ่งที่แม่หมอทำนายไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างให้แบบ ห้าสิบห้าสิบ นะคะ เพราะว่าโชคชะตาชีวิตคนเรา เราเป็นคนกำหนดเองเท่านั้นนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือเป็นจากการที่จักรวาลได้ลิขิตมาไว้แล้วนะคะ แต่อันเนี้ยเป็นการดูดวงแบบโดยรวม ไม่ได้เป็นการดูดวงส่วนตัว เพราะฉะนั้นนะคะ มันก็อาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับใครบางคนก็ได้ แต่ถ้าเป็นไปได้ ถ้าคุณยังต้องการที่จะให้คนคนนี้กลับมา ก๊อฟก็ขอให้คุณสมหวังตามพลังงานหน้าไพ่นะคะ เพราะก๊อฟเชื่อว่า อย่างน้อยอะค่ะ ในส่วนหนึ่งที่ก๊อฟได้ทำนายไป มันอาจจะมีส่วนที่ถูกต้องบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงบ้างนะคะ ก็ขอให้รับพลังงานบวกๆไปละกัน คนคนนี้คือคนที่คุณพยายามร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ร้องขอต่อจักรวาลให้นำพาเขากลับมา หรือในบางคนอาจจะร้องขอคู่แท้รักแท้ที่จะกลับมาดูแลกัน เอ่อ คนที่จะเข้ามาดูแล อยู่กินด้วยกันจนแก่จนเฒ่านะคะ ก็คือคนคนนี้แหละค่ะ ที่กงล้อแห่งโชคชะตาจะนำพากลับมานะคะ ก็ยังไงก็ขอให้คุณสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะคะ คนกองแรก แล้วก็ยังไงฝากกด Subscribe เพื่อเป็นค่าครู แล้วก็เป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ก๊อฟด้วย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปเรามาดูผู้ที่เลือกกองที่สองนะคะ กระเช้าสีชมพูนะคะว่า ใครที่จะเข้ามาเป็นคู่ชีวิตที่ดูแลคุณไปจนแก่เฒ่านะคะ ที่ดูแลกันไปจนแก่เฒ่านะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ได้เป็นการดูดวงส่วนตัวนะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงหรือไม่ตรงก็ได้ แล้วก็พลังงานตรงนี้เป็นแค่ไกด์ไลน์นำทาง เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะ เพราะฉะนั้นฟังแล้วก็ไม่อินไม่ซีเรียสกันมากนะคะ ถ้ากองนี้ไม่ตรงลองไปเลือกกองอื่นดูได้นะ ขออนุญาตดูพลังงานไพ่สี่ใบค่ะ เราจะดูแค่เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์เท่านั้นนะคะ แต่ทุกสิ่งอย่างในชีวิตคุณ คุณเป็นคนเลือก คุณเป็นคนตัดสินใจนะคะใบแรกค่ะ Two of Cups ค่ะ ใบต่อมา Nine of Pentacles ค่ะ ใบต่อมานะคะ The Emperor ค่ะ ใบต่อมานะคะ Strength ค่ะ และไพ่ใต้สำรับเป็น Knight of Wands นะคะ คนที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณนะคะ คนที่จะเข้ามาเป็นคนที่ดูแลคุณไปจนแก่จนเฒ่านะคะ ก็มองว่าคนคนนี้มีพลังงานของชาวต่างชาติค่อนข้างสูงนะคะ อาจจะเป็นคนต่างเชื้อชาติต่างศาสนาต่างภาษาวัฒนธรรมกับคุณได้ หรือถ้าไม่ใช่เป็นคนต่างเชื้อชาติต่างภาษาก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีโปรไฟล์ที่แบบมีความมั่นคงแล้วนะคะ ทั้งในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินการทองฐานะความเป็นอยู่หน้าตาทางสังคมนะคะ รวมไปถึงคนคนนี้อาจจะมีอายุที่ค่อนข้างมากมากอาจจะมากกว่าคุณก็ได้ หรือคุณมากกว่าเขาก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาเป็น The Emperor หรือเป็นตัวคุณก็ได้นะคะ ไปสลับพลังงานกันดูนะ คนคนนี้นะคะ ค่อนข้างเป็นคนที่ดูมีอีโก้ เป็นคนที่ค่อนข้างแบบยอมหักไม่ยอมงอ เป็นผู้บริหารระดับสูงแล้ว เป็นเจ้าของกิจการ เป็นเจ้าของโรงงาน เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ เป็นบิ๊กบอส คืออยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานในระดับสูงมากๆแล้วอะค่ะนะคะ แล้วก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลจากคุณ เป็นคนต่างชาติ หรืออาจจะเป็นคนไทยที่ไปใช้ชีวิตในต่างแดนก็ได้นะคะ หรือถ้าเป็นคนในประเทศเดียวกันก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีวุฒิภาวะแล้ว เป็นคนโตแล้ว เป็นผู้ใหญ่มากๆแล้วนะคะ อยู่ในตำแหน่งหน้าที่ทำงานที่สูงมากแล้ว คุณหรือเขาก็ได้นะคะ ที่มีพลังงานของเอ่อความเป็นไนท์ก็คือเป็นอัศวินนะคะ มีความค่อนข้างที่จะมีความอีกคนนึงเป็นผู้ใหญ่มากๆ อีกคนนึงเป็นวัยทำงานนะคะ เราไม่มั่นใจว่าเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขา แต่ไปสลับกันได้นะคะ อีกคนนึงก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีอีโก้ เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความชัด มีความมั่นคง แต่ไม่ค่อยแสดงออก เป็นคนนิ่ง เป็นคนไม่ค่อยพูด ดูยากอะค่ะนะคะ ไม่ค่อยแสดงความรู้สึก แต่จริงๆแล้วเขารักคุณมากนะ คนที่เป็น The Emperor คนนี้ค่ะ เพราะว่ามาขยายไพ่สองถ้วยนะคะ เขาต้องการที่จะให้คุณเป็นคู่ชีวิตของเขา แล้วเขาจะมามอบความรักความเติมเต็มให้กับคุณ คุณอาจจะเจอเขาแล้วก็ได้ หรืออาจจะยังไม่เจอก็ได้นะคะ คนคนนี้ แต่แน่นอนค่ะ เขามีพลังงานของความเป็นคนลัคนาราศีสิงห์ แล้วก็เป็นคนลัคนาราศีเมษได้ หรือเป็นคนธาตุน้ำได้ ธาตุดิน ธาตุไฟได้นะคะ มีนกรกฎพิจิก ธาตุ ธาตุดินก็กันย์พฤษภมังกร หรือธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้นะคะ คนคนนี้ เขาหรือคุณก็ได้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีความมั่นคงในเรื่องของความคิดนะ เป็นคนทำอะไรทำจริง พูดจริงทำจริงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินเก่ง ทำงานทำเงินเก่งนะคะ แล้วก็ค่อนข้างมีความแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความชัดเจนในความรู้สึกของตัวเอง นะคะ ค่อนข้างที่จะรักใครแล้วก็รักจริงนะคะ มั่นคงกับคนคนนั้น แล้วก็คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์ แต่แอบมีความแบบ นิ่ง แอบมีความเฉย แล้วก็แอบมีความใจร้อนอยู่ลึกๆนะคะ คนคนนี้จะเข้ามาเป็นรักแท้ให้กับคุณนะ เพราะว่ามีไพ่ Two of Cups คนคนนี้ถ้าในกรณีเขาเป็นคนที่อีโก้เยอะๆ เป็นคนดูแบบ ใจร้อน ดูแบบอาจจะเด็กกว่าคุณ หรืออาจจะโตกว่าคุณก็แล้วแต่นะคะ แต่คุณเอาเขาอยู่นะ เขาจะยอมคุณแบบศิโรราบให้คุณเลยเป็นสเตรนจ์เลยนะคะ นะ ซึ่งคุณหรือเขาก็ได้อาจจะมีลัคนาราศีสิงห์ได้เช่นกันนะคะ แอบมีความใจร้อนนะคะ แอบมีความใจร้อน อีกคนนึงก็อาจจะดูนิ่งๆ อีกคนนึงก็แอบมีมีความไฟลุกอยู่นะคะ คนคนนี้เขาจะเข้ามาดูแลคุณไปจนแก่จนเฒ่านะ เขาเป็นสองถ้วยนะคะ ก็ลองดูคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับสถาบันการเงินก็ได้ อยู่ใน ธนาคารเป็นผู้บริหารก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นสถาบันการเงินแบงก์ธนาคาร ไฟแนนซ์ หรือว่าเป็นเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงิน หรืออาจจะเป็นพวกออกเงินกู้ก็ได้นะคะ เป็นคนที่ปล่อยกู้ นะคะ หรืออาจจะเป็นพวกสถาปนิก เป็นวิศวกร เป็นนักออกแบบนะคะ หรืออาจจะเป็นผู้รับเหมา ผู้รับเหมาก่อสร้าง หรือเป็นครีเอทีฟอะไรก็ได้หมดนะคะ ไม่ว่าจะอาชีพไหนก็ได้หมดเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขา ซึ่งคนคนนี้ล่ะค่ะ เขาจะมา เป็นคู่ชีวิตคุณดูแลคุณไปจนแก่จนเฒ่า อันนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะ เราดูเพื่อเป็นแนวทางเป็น guideline เท่านั้น ก็ขอพลังงานไพ่นางฟ้านะคะ อยากบอกอะไรสี่ใบค่ะ Flirt ค่ะ Give your relationship a chance. Stay optimistic about your love life. True love ค่ะ คนนี้แหละค่ะ คือรักแท้ของคุณ ณ เวลานี้คุณอาจจะเพิ่งเริ่มศึกษาดูใจกันก็ได้นะคะ ในบางคู่บางคนอาจจะรู้จักกันมาสักพักหนึ่งแล้ว หรือในบางคู่บางคนถ้าคุณยังไม่เจอนะคะ ในไม่ช้าคุณจะเจอคนคนนี้ ให้คุณพยายามที่จะแบบ คือเขาเรียกว่าอะไรอะดึงดูดใช้กฎแรงดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตด้วยการที่คุณรักตัวเองให้มากพอ ดูแลนะคะ ดูแลตัวเองให้ความสุขกับตัวเอง นะคะ มีความสุขกับตัวเองให้มากพอ แล้ว สิ่งที่คุณเป็นนะคะ ความสุขในตัวคุณน่ะ มันจะแผ่กระจายออร่าไปให้คนที่เขาพบเห็นคุณน่ะ เขาก็รู้สึกมีความสุขไปด้วย รู้สึกอยากที่จะเข้ามา สานสัมพันธ์อยากจะมาพูดคุยด้วยนะคะ การ flirt นี่ก็คือการแสดงความสุขนะคะ เพื่อที่จะให้คนอื่นแบบ เออเขารับพลังงานบวกๆจากตัวเราไปนะคะ หรือถ้าคุณคบกันอยู่แล้ว ตอนนี้อาจจะสถานะยังไม่ได้ชัดเจน แต่ในอนาคตนะคะ สถานะ relationship คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไป คนคนนี้คือคนที่คุณเคยร้องขอต่อจักรวาลต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยากจะอยากจะพบกับรักแท้ อยากจะพบกับคู่แท้นะคะ คนคนนี้นะคะจะเข้ามาเป็นรักแท้เป็นคู่แท้ให้กับคุณ ลักษณะก็อย่างที่ก๊อฟบอกไปนะคะ เป็นพลังงานโดยรวม ไม่ได้เป็นการดูดวงส่วนตัวนะคะ ชีวิตคุณคุณเป็นคนตัดสินเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ไพ่หรือไม่ใช่เป็นแม่หมอนะ ยังไงก๊อฟก็ขอให้คุณสมหวังได้พบกับรักแท้ในเร็ววันนะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูให้กับก๊อฟด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปเรามาดูผู้ที่เลือกกระเช้าดอกไม้สีม่วงนะคะ ว่าใครจะเข้ามาเป็นคู่ชีวิตที่ดูแลคุณไปจนแก่จนเฒ่านะคะ ก็เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ได้เป็นการดูดวงส่วนตัวอาจมีตรงหรือไม่ตรงก็ได้ เป็นแค่แนวทาง เป็นแค่ไกด์ไลน์เท่านั้นนะคะ เรามาดูลักษณะของคนคนนั้นกันว่าเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ๆ มีลักษณะประมาณไหนนะคะ ก็เดี๋ยวขอพลังงานไพ่เลยแล้วกันนะคะ สี่ใบนะใบแรกค่ะ Four of Swords ค่ะ ใบต่อมา Five of Pentacles ค่ะ ใบต่อมา Devil ค่ะ และ Five of Swords ไพ่ใต้สำรับเป็น The Moon อื้อหือ คนกองนี้คะ พลังงานหน้าไพ่เท่าที่ก๊อฟมองนะ คนที่จะมาเป็นคู่ชีวิตคุณ คนที่จะเข้ามาคอยดูแลคุณไปจนแก่เฒ่าเนี่ย มีมีพลังงานของคนที่เคยหยุดนิ่งกันไปแล้ว คนที่คุณเคยรู้สึกหลงไหลคลั่งไคล้กันมากๆ เอากันออก เอาออกจากหัวกันไม่ได้อะค่ะ นึกออกไหม เป็น The Devil มาขยายไพ่สี่ดาบ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักมาแล้ว หรือกำลังคบอยู่ก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ตัดจบไปแล้วก็ได้นะคะ ที่ผ่านมาคนคนนี้เขาได้จะสร้างความผิดหวัง ความเสียใจนะคะ แล้วก็สถานะไม่ได้ให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณมีไพ่ The Moon เป็นไพ่ใต้สำรับ ซึ่งคุณเองอ่ะ คุณก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าที่ผ่านมาถ้าเกิดคุณยังคบอยู่กับคนคนนี้ หรือว่าตัดจบกันไปแล้วนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับสถานะที่ชัดเจนจากเขา เขาไม่ได้ให้ relationship ที่ชัดเจนกับคุณ คุณมีแต่ความผิดหวัง คุณมีเขาก็เหมือนไม่มี เพราะมันเหน็บหนาวมันเป็นห้าเหรียญนะคะ กับห้าดาบมาขยายกัน คุณอยู่ด้วยกัน คุณคุยกัน คุณคบกันเนี่ย คุณมีแต่ความรู้สึกที่มันแบบเจ็บปวดอยู่ข้างในลึกๆอะค่ะ นะคะ เพราะมันเป็นสถานะความสัมพันธ์ที่มันดูเหมือนจะจับต้องไม่ได้ที่ผ่านมา จนทำให้คุณกับเขาต่างคนต่างหยุดนิ่งกันไป ตอนนี้เป็น Four of Swords นะคะ แต่ เขาจะเป็นคนที่คุณกับเขาอะ รักกันแบบผูกพันกันมากๆ คือหลงไหลคลั่งไคล้กันมากๆ เป็น Devil แล้วก็ไม่สามารถที่จะหลุดพ้นกันได้ด้วยนะคะ ไพ่ Devil ก็มาจะเป็นไพ่ความรักที่อาจจะเป็นความรักจากอดีตชาติได้ที่มันจะต้องมาเจอกันมาใช้กรรมกันในชาตินี้อีก นะคะ เป็นไพ่ที่แบบเป็นพันธนาการ อาจจะเป็นพันธนาการในเรื่องของ สิบแปด บวก เซ็กชวล ก็ได้ หรืออาจจะเป็นพันธนาการที่แบบ เป็นความรักที่มันดีฟลงลึกแบบบอกไม่ถูกอะค่ะ ว่าทำไมคุณถึงเอาคนคนนี้ออกจากหัวคุณไม่ได้ แล้วคนคนนั้นก็เหมือนกันนะคะ เขาก็ไม่สามารถที่จะลืมคุณได้ เขาเองเขาก็รักคุณรักแบบขี้หึงหลงไหล ต่างคนต่างขี้หึง ต่างคนต่างหลงไหลกันโดยที่ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นความรักหรือว่ามันเป็นความหลง นะคะ คุณกับเขาอาจจะมีความรู้สึกแบบนี้ แต่คนคนนี้ล่ะค่ะ ตามหัวข้อ topic นะคะ ก็อ่านตามพลังงานหน้าไพ่นะว่าใครจะเข้ามาเป็นคนที่ อ่า เป็นคู่ชีวิตคุณ แล้วก็มาเป็นคนที่ดูแลกันไปจนแก่เฒ่า พลังงานมันเป็นลักษณะประมาณนี้ เป็นคุณที่ เอ่อ เป็นคนที่อยู่ในหัวคุณตลอด เป็นคนที่คุณตัดเขาออกไปไม่ได้เลย ต่อให้คุณตัดจบกับเขาไปแล้วกี่ตลบก็แล้วแต่นะคะ ต่อให้เขาไม่เคยให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณ ต่อให้ที่ผ่านมาความรักของคุณน่ะ มันมีแต่ความทุกข์ มันมีความรักในนั้นก็จริง แต่มันก็เป็นความทุกข์ มันเป็นความลุ่มหลง มันเป็นพันธนาการที่มันตัดกันไม่ขาด นะคะ คนคนนี้จะเข้ามาเป็นคู่ชีวิตคุณนะ ซึ่ง อันนี้เป็นพลังงานโดยรวมตรงก็ได้หรือไม่ตรงก็ได้ แต่การตัดสินใจขึ้นอยู่กับฟรีวิลของคุณเลยนะคะ โชคชะตาเท่าคุณเป็นคนกำหนดเท่านั้น ไม่ใช่ไพ่หรือไม่ใช่ก๊อปนะคะ เพราะฉะนั้นเราดูเพื่อเป็น guideline เป็นแนวทาง คนคนนี้นะคะ มีพลังงานของคนธาตุ ธาตุ ธาตุดิน ธาตุลมนะคะ แล้วก็ธาตุดินก็จะเป็นกันย์พฤษภมังกรได้ ธาตุลมก็มีนกรกฎพิจิกได้ เออไม่ใช่ค่ะ ธาตุลมมิถุนตุลกุม โทษที แล้วก็มี เอ่อ คนที่เกิดในลัคนาราศีมีนได้เช่นกัน มีไพ่ The Moon นะคะ แล้วก็ The Devil ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคนคนนี้อาจจะทำงานเกี่ยวกับ เอ่อ อยู่ในพวก สถานบันเทิง นะคะ หรืออาจจะทำอะไรที่มันค่อนข้างที่จะเป็น เป็นแนวแบบ มัวมัวเทาๆนิดนึงอะค่ะนะคะ อาจจะเป็น เป็นพวก เอ่ สถานบันเทิง หรืออาจจะเป็นงานที่อาจจะเป็นงานใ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 นงานแบบเทาๆ หรืออาจจะเป็นงานไหนก็ได้เอางี้ดีกว่านะคะ เราเราหรืออาจจะเป็นพวกช่างก็ได้ อาจจะเป็นวิศวกรก็ได้ เป็นช่างหรือทำงานเกี่ยวกับการเงินการธนาคารได้ หรืออาจจะออกดอกกู้ เป็น คนที่ปล่อยเงินกู้ได้หมดนะ คือทุกอาชีพก็แค่แบบ guideline เท่านั้นนะคะ เป็นแนวทางเท่านั้น แต่ก็ไม่ได้ว่าจะต้องแบบโอ้เป็นตามนี้เป๊ะๆ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตาของแต่ละคนนะคะ เพราะมันเป็นการดูดวงโดยรวม มันไม่ได้ดูดวงส่วนตัวนะ แต่คนคนนี้แหละค่ะที่เขาจะเข้ามาเป็นคู่ชีวิตของคุณ คุณอาจจะเจอเขาอยู่ก็ได้ตอนนี้ หรืออาจจะยังไม่เจอก็ได้ แต่ลักษณะความสัมพันธ์มันจะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่นางฟ้ากันนะคะ ว่านางฟ้าอยากบอกอะไร สี่ใบนะคะ คุณอาจจะแบบไม่ค่อยเข้าใจกัน อาจจะทะเลาะกันบ่อยอะไรกันบ่อย แต่คุณก็ตัดกันไม่ขาดอะค่ะ คนคนนี้ เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบ มันต้องมาเจอกันนะคะ มันเป็นจากอดีตชาติกันมาด้วยอะ มันเป็นหนึ่งในเรื่องของความรัก แล้วก็สองในเรื่องของกรรม วาระกรรมที่ต้องมาเจอกัน แต่ก็หลงไหลกันมากๆนะคะ คู่นี้ ใบแรกค่ะ codependency คุณกับเขาตอนนี้อาจจะห่างกันอยู่ นะคะ อาจจะนิ่งกันอยู่ release your ex นะคะ to love เห็นไหมเขาเป็นรักแท้คุณอะ <laughs> flirt เขาเป็นรักแท้ของคุณนะคะ คนเนี้ย คุณลองดูนะว่าคุณ เจอพลังงานแบบนี้หรือยังนะคะ แต่ถ้าคุณไม่โอเค ไม่อยากเจอพลังงานแบบนี้ คุณไม่ต้องการเขาแล้ว ไม่ต้องการคนคนนี้ ไม่ต้องการคนแบบนี้ คุณก็ลองไปเลือกกองอื่นดูได้นะคะ ชะตาชีวิตคุณเป็นคนกำหนดเท่านั้น ไพ่เป็นไพ่กับแม่หมอเป็นแค่ไกด์ไลน์นำทางเป็นแนวทาง อะไรที่ดีรับกลับไป อะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ตรงนี้นะจ๊ะ ก็ยังไงขอให้คุณพบกับรักแท้เป็นคนที่คุณหมายปอง เป็นคนที่คุณอยากที่จะใช้ชีวิตร่วมกับเขาแล้วกันนะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมรับฟัง แล้วก็ช่วย เอ่อ เป็นกำลังใจให้ก๊อฟกด subscribe เป็นค่าครู แล้วก็เป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะ สวัสดีค่ะ